ป้าดียี่ขาว Yeah yeah.
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้องพิมพ์นะคะที่ไตเติ้ลในช่วงพิเศษของป้าดียี่ข่าว ทำให้ป้าดีได้มีโอกาสเลือกข้อมูลแบบลึกๆนะคะที่เอามาฝากให้พี่น้องโดยใช้ชื่อช่วงนี้ว่าป้าดียี่ข่าวนั่นเองนะคะพี่น้องคะวันนี้ป้าดีนำเอาสถานการณ์การติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสงขลามายี่ให้พี่น้องได้รู้กันให้ชัดนะคะว่าข้อมูลณวันที่ สิบเก้า เมษายนการติดเชื้อของคนที่ไปพักรักษาตัวอยู่ตามสถานพยาบาลไหนยังจำนวนข่าวใดกันมั่งค่ะ ข้อมูลนี้สรุปไว้ตั้งแหลกคืนค่ะแล้วก็ออกเผยแพร่ทางเพจของโรงพยาบาลหน้ามอมในเวลาตีเจ็ดหัวเช้านะคะปรากฏว่ายอดของคนที่ติดเชื้อของจังหวัดสงขลาทางเม็ดตอนนี้สองร้อยสามสิบรายค่ะโดยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่าโรงพยาบาลมอยี่สิบสองรายโรงพยาบาลหาดใหญ่หน้ามอมเจ็ดสิบห้ารายมากสุดเลยนะคะที่โรงพยาบาลบางกล่ำสิบเก้ารายโรงพยาบาลระโนดหนึ่งรายโรงพยาบาลสทิงพระเซรายค่ะที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เจ็ดรายโรงพยาบาลสงขลาห้ารายโรงพยาบาลสมเด็จนาทวียี่สิบสองรายโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่หกรายโรงพยาบาลราชยินดีเจ็ดรายค่ะและก็ที่โรงพยาบาลสนามจิตเวชสงขลายี่สิบสามรายโรงพยาบาลสนามสวนประวัติศาสตร์อีกเจ็ดรายนะคะส่วนที่อยู่โรงพยาบาลจันนะยี่สิบเก้ารายโรงพยาบาลสบายย่อยหนึ่งรายค่ะแล้วก็อีกสองรายโยเทโรงพยาบาลสะเดาค่ะพี่น้องสำหรับอาการนะคะตอนนี้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสงขลามีอาการรุนแรงอยู่หนึ่งรายอาการปานกลางเก้ารายเทเหลือสองร้อยยี่สิบรายถือว่ามีอาการปรากฏแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่กะยังอยู่รักษาในโรงพยาบาลต่างๆเหมือนอย่างที่บอกค่ะหลายคนว่าได้ยินข่าวเรื่องของการรับบริจาคสิ่งของข้าวอาหารแห้งข้าวกล่องหรืออาหารสำเร็จรูปแล้วนี่สามารถติดต่อประสานงานกันไปที่ไหนนะคะจุดรับบริจาคโยเทอาคารผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลหน้ามอมสำหรับเทหน้ามอมนะคะพี่น้องสามารถที่สอบถามเพื่อประสานงานหลวงนาได้เท ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง ค่ะและก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม สอง แปด สี่ หก สอง นะคะ ในส่วนของความสะดวกเทอีช่วยในรูปแบบของเบียร์สามารถที่จะโอนข่าวบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทยสาขาบุญกันหรือว่ามอหัดใหญ่นะคะโดยบริจาคได้เทบัญชีเงินบริจาคโรงพยาบาลหน้ามอมเลขที่บัญชี แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก ศูนย์ เจ็ด นะคะนี่ก็คือข้อมูลเทปาดีนำมาฝากให้พี่น้องได้รู้ชัดกันสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของเอ่อการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เอ่อรายละเอียดของการพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลาหรือแม้แต่คนที่มีจิตอยากจะช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะคะพี่น้องคอยรับมาพบกันไหมเหล่าตอนหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ป้าดียี่ขาว Yeah! Yeah!